ของ นักศึกษาบัณฑิตที่เขาดำเนินงานมา จน เขามีสิ่งที่เขาจะมาเขียน นะคะ อย่างเช่น คุณเกื้อนะคะ เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เองอันนี้อาจารย์เล่าให้ฟัง เขาก็เขียนบทความเรื่อง The Fault Detection Method for DC Traction Rectifier Substation in Mass Rapid Transit Railway System ตรงเนี้ย การที่เขาจะมาถึง stage ที่เขียน paper ได้ เขาจะต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่เขาสนใจ ปัญหา ที่เขา กำลังจะแก้มันคืออะไร นะคะอาจารย์ถึงมองว่า stage นี้นักศึกษาต้องคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาให้ชัดเจนว่านักศึกษาจะทำ thesis ทำโปรเจกต์เรื่องอะไรนะคะอันนี้เพราะฉะนั้น keyword มันก็จะเป็นในเรื่องของ fault detection ในระบบอะไร ในระบบ rectifier เห็นไหมคะ มันก็จะมี keyword พวกนี้ เป็น fault แบบไหน เป็น fault แบบ open circuit switch fault อย่างเงี้ย มันจะมี keyword ที่ทำให้นักศึกษาไปหาข้อมูล เพื่อที่จะ เป็น ข้อมูล support ให้เราเป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องเนี้ย นะคะ มันก็จะมีบทความที่เกี่ยวข้องกับพวกนี้เยอะแยะเลย ที่เราเลือกแล้วแล้วเราเอามาใช้ในส่วนของอ้างอิงในอนาคต นะคะคืออันนี้อาจจะน้อยหน่อยเพราะตอนแรกเขากำหนดไว้แค่4หน้า เกื้อเขาก็เลยใส่มาแค่5หน้า5รายการนะคะ แบบนี้มันก็จะเป็นบทความที่เราไปหาอ่านมานะคะ แล้วพอเราไปหาอ่านมา เราได้ประเด็นสำคัญอะไร มันก็จะไปอยู่ใน part report ที่อาจารย์ว่านั้น แล้วพอเราเก็บสะสมความรู้ตรงนี้ไว้ มากพอ แล้วก็เป็นประโยชน์ที่เราจะเอามาใช้ต่อ ในอนาคตมันจะถูกนำมาเขียนนะคะ เป็น ส่วนที่เรากล่าวอ้างอิงที่เกี่ยวข้องกับบทความเหล่านั้น ขอเลื่อนหน่อยมันจะรายการนิดนึงค่ะ มันจะอยู่ใน part ของ intro เนี่ยค่ะที่ไอ้พวกเนี้ยที่เราเคยอ่านไว้ในอดีตถูกไหมคะ1 2อะไรพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นใน report นักศึกษาต้องเขียนให้ชัดเจนด้วยนะ ว่านักศึกษาเอามาจากบทความไหน ชื่ออะไร คนแต่งอะไร อีก4เดือน 6เดือนข้างหน้า นักศึกษากลับมาอ่านของเดิม นักศึกษาจะได้รู้ว่าต้นทางนักศึกษาเอามาจากไหน ถ้ามันจำเป็นต้องใช้ เราจะได้ไปหา ฐานข้อมูลแหล่งข้อมูลนั้นได้ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลา มันเป็นเรื่องของการ manage ข้อมูลด้วยค่ะทุกคน ช่วงแรกๆเนี่ยเราอ่านเยอะ แต่พอถึงช่วงหนึ่งไอ้ที่เราอ่านมา มันจะถูกสกัดเหลือเพียงแค่ที่มันจำเป็นจริงๆ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราอ่านมาเรา เก็บให้มันเป็นหมวดหมู่นะคะ ถึงเวลาที่ต้องย้อนกลับมาใช้เราจะได้หาได้โดยไม่ต้องหาใหม่เนาะอย่างเงี้ยสมมตินะจะเล่าให้ฟังในอดีตเกื้อก็ดำเนินการแบบที่อาจารย์สอนพวกเรามา หรือบอกพวกเราแบบเนี้ยว่าต้องทำอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มีข้อ มาประกอบการที่จะเขียน part intro ของเรา ในอนาคตเราต้องเขียนบทความอยู่แล้วค่ะอาจารย์เล่าให้ฟัง แล้วสิ่งที่เราเขียนบทความเราเอาไปขยายต่อ มันก็จะเป็นตัว thesis เป็นตัวคงเป็นตัวรายงานของเรา ที่เป็นตัวเล่มได้ มีข้อมูลที่ละเอียดเยอะขึ้น เพียงแค่พวกบทความมันถูกจำกัดด้วยจำนวนหน้า เพราะฉะนั้น มันเลยไม่ได้ detail ได้เยอะ แต่ว่าต้องเป็นในส่วนของ detail ที่มันสำคัญ จะพยายามโยงให้เห็นว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้ มันจะต่อยอดกลายเป็นสิ่งที่ถูกต้องทำในอนาคต ถ้าเราทำในวันนี้ดี ในอนาคตเราก็จะสบายไม่ต้องเหนื่อย เพราะว่ามันเหนื่อยอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว มันไม่ได้เหนื่อยทีเดียว มันเหนื่อยสม่ำเสมอ โอเคไหมคะ แบบนี้อ่ะเนี่ย อย่างเนี้ยเกื้อเขาก็เขียนไป เขาก็อ้างอิงจากสิ่งที่เขาเคยอ่าน paper ในอดีตมานะคะ แล้วก็พยายาม point ไปว่าเขาจะทำอะไร ซึ่งในนี้เขาบอกว่าเขาจะเสนอวิธีการ detect fault detect ความผิดพร่องที่มันเกิดขึ้นในส่วนของวงจร rectifier ซึ่งวงจร rectifier ตรงนี้มันอยู่ในระบบของรถไฟฟ้าเนี้ยเขาก็ต้องพูดสิ่งที่มันเกี่ยวข้อง ถูกไหมคะ แล้วพอเขามี ข้อมูลที่มัน มีเผยแพร่ในอดีตจากการที่ดู paper บทความนะคะ ที่มันเผยแพร่มาก่อนหน้านี้มันก็คือไอ้ประเด็นที่มันใหม่ของคนอื่นอะ แล้วเรามาพัฒนาให้มันใหม่กว่าเขา ให้มันมีข้อดี หรือมีจุดเด่นหรือมีประโยชน์อะไรที่มันพัฒนามาจากงานในอดีต มันก็จะกลายเป็นของเราถูกไหมคะ ที่เราได้องค์ความรู้ใหม่ได้วิธีการใหม่ แล้วเราก็มานำเสนอนะคะว่าเราทำอะไร อย่างเช่น เกื้อเขาก็นำเสนอวิธีการของเขา โดยเขาศึกษาจากพฤติกรรมการทำงานของวงจร เขาก็มีการทำ simulation ด้วยคอมพิวเตอร์ ถูกไหมคะ แล้วเขาก็ เห็นอะไรบางอย่างที่เขาจะมาพัฒนาเป็นวิธีของเขา แล้วเขาก็ แสดงในลักษณะของ flow chart เพื่อที่ทำให้คนอ่านเข้าใจยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นในระหว่างที่เราอ่าน paper ไป เราจะเห็นวิธีการนำเสนอ บาง paper เราอ่านแล้วเราเข้าใจง่าย บาง paper เราอ่านแล้วโอ้เขียนอะไรดูเข้าใจยากจัง เราก็จะได้รู้ เราควรที่จะมีรูปแบบ มีขั้นมีตอนในการนำเสนออย่างไร เพื่อให้คนอ่านเข้าใจ ทีนี้ก่อนมันจะถูกตีพิมพ์ไปถึงคนอ่านนะทุกคนค่ะ มันจะมีกระบวนการที่เรียกว่ารีวิว เราต้องผ่าน reviewer ไปให้ได้ งั้น reviewer เขาก็จะอ่านโดยละเอียดเพื่อที่จะให้ข้อเสนอแนะ หรือ ข้อคอมเมนต์ว่า เราจะต้องปรับปรุงแก้ไขยังไงให้บทความของเราเนี่ย มันสามารถที่จะตีพิมพ์ได้ ถ้า reviewer ที่เขายังให้โอกาสเรามองว่าสิ่งที่เราทำมามันยังไปต่อได้ มันก็จะเป็นในเชิงของการแก้ไข ถูกไหมคะ แต่ถ้า reviewer ที่เขามองว่าเอ้ยสิ่งที่เราเขียนมามัน ยังไม่โอเคเลย ไม่เข้าขั้นเลย ไปเขียนมาใหม่เลย มันก็จะกลายเป็น reject เราให้กับส่งมาใหม่หรืออะไรก็ว่ากัน เพราะฉะนั้นเรามุ่งหวังที่ว่างานที่เราทำมา มันจะได้ถูกตีพิมพ์เผยแพร่ในอนาคต และมันเป็นเงื่อนไขในการจบของเราด้วย เราก็ต้องทำทุกอย่างนะคะ ให้มันรอบคอบ มีการศึกษาหาข้อมูลในอดีต ซึ่งก็คือ stage ในวิชาสัมมนานี้ ถูกไหมคะ มีการรวบรวม เอามาเขียน กว่านักศึกษาจะเขียนเป็นบทความนี้ได้ มันจะมีขั้นตอนกระบวนการ ซึ่งนักศึกษาจะได้เรียนตอนบ่ายค่ะ ระเบียบวิธี เนาะจนกระทั่งเขียนบทความนี้ได้ พอเขียนเสร็จแล้วสมมติเขาตอบรับแล้วค่ะทุกคนนะคะ สมมติเขาตอบรับแล้วเขาพิจารณาข้อมูลของเราแล้วว่าเฮ้ยโอเคแหละได้มาตรฐานในเชิงวิชาการ ตอบรับแล้ว ถ้าเรานำเสนอนี้ในที่ประชุมวิชาการ อย่างอันนี้เกื้อเขานำเสนอที่ประชุมวิชาการ IE Con ค่ะ ตรงไหน นี่นะคะ 6-8 มีนาที่ผ่านมาพัทยา จัดที่ไทยก็จริงแต่เป็น International Conference มันก็จะนำเสนอไปที่เป็นภาษาอังกฤษ ถูกไหมคะ ทีนี้ ก่อนที่เราจะไปเวอร์ชันภาษาอังกฤษในคลาสของเรา จริงๆจะไม่ได้กำหนดค่ะนักศึกษาจะ present เป็นภาษาไทยก็ได้เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ แล้วแต่ เราสะดวกเลย เราจะซ้อมเป็นภาษาอังกฤษเลยตั้งแต่ในคลาสนี้ก็ไม่ว่านะคะ เอาที่สะดวก นี่อาจารย์ขอปิดไฟล์นี้เนาะอันนี้คือเหมือนเราสกัดนะคะ สิ่งที่เราหาข้อมูลในอดีตเป็นในไฟล์ Word มาเรียบร้อยแล้ว ในอนาคตเราจะได้ใช้ต่อแน่นอน ถ้ามันเกี่ยวข้องนะ ในส่วนของการอ้างอิงอะนะคะว่าเรามีข้อมูลอะไรมา support เนาะมันก็คือ part ที่เราทำแล้วพอเราดำเนินงานของเราเสร็จ แล้วที่มันเป็นประเด็นสำคัญเป็นประเด็นใหม่ เรามาเขียนบทความอย่างนี้ ไปนำเสนอค่ะ แล้วสิ่งที่เราเขียนไปขยายความให้มันมีรายละเอียดที่ชัดเจนยิ่งขึ้น มันก็จะเป็นตัวเล่ม thesis เป็น part หนึ่งของตัวเล่ม thesis ของเรา เห็นไหมคะ มันคือเรื่องเดียวกันเพียงแค่แตกแขนงออกมาแตกกิจกรรมออกมาในแต่ละช่วงเวลาเท่านั้นเอง ทีนี้ที่เกื้อเขาทำ presentation เขาทำอย่างนี้ค่ะ ไฟล์ presentation แป๊บนะ เมื่อกี้ฉันเปิดอยู่ อ๋อ เปิดละ อันนี้ เดี๋ยวนะ จะต้องแชร์ หลังจากโควิดก็ไม่ค่อยได้สอนออนไลน์อีกนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ก็จะพยายามปรับปรุง มีคอมเมนต์ มีอะไรเกี่ยวกับ วิธีการของอาจารย์ก็บอกได้นะคะ นี่ อันนี้ค่ะ พี่เกอร์เขาก็ทำ present นะคะ ที่ จะนำเสนอ ซึ่งหน้าแรกเลย มันก็จะเป็นชื่อเรื่อง อย่างสมมติในเคสของนักศึกษาหาบท มาชื่อเรื่องอะไรนะคะ แล้วนำเสนอโดยใคร แต่ว่านักศึกษาจะติ่ง reference ไว้หน่อยว่าสิ่งที่นักศึกษานำเสนอเนี่ยนักศึกษาเอามาจากบทความของใคร เพราะว่าเราไม่ได้นำเสนองานของเราเองจริงไหมคะ มันเป็นนำเสนอบทความที่เรานำมาจากที่เราศึกษามา อย่างเงี้ยเขาก็จะแนะนำตัวเขาชื่อเกื้อกูลนะอะไรอย่างนี้นะคะ เขา อยู่ research group อะไร อยู่ไฟฟ้านะ อยู่มหาวิทยาลัยอะไร อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกัน เราก็ซ้อมไว้ เพราะว่าฝ่ายที่ เราทำนะคะ เราคุ้นชินในอนาคตมันก็จะไม่ใช่สิ่งยากลำบากอะไร สังเกตข้างๆตรงนี้ <laughs> เวลาที่เรา present จริงมันไม่เห็นหรอกนะคะ เห็นข้างๆนี้ไหม คือเกื้อเขาก็มีการซ้อมของเขา เขาก็จะใส่ dialogue เรียกอะไร ไอ้คำที่เขาจะต้องพูดอะนะคะ ในการซ้อมของเขา เพราะฉะนั้นต่อให้เขาไปมากี่ conference แล้วก็ตาม เขาก็ยังต้องมีการซ้อมอยู่ นะคะ แล้วเขาก็มีรูปแบบของการอัดวิดีโอตัวเขาว่าสิ่งที่มันเป็นยังไง เขา control เวลาได้ไหม นี่ก็คือเป็นสิ่งที่อาจารย์ให้เรามีเรื่องของการซ้อม วิดีโอด้วย แต่จะไม่วิดีโอนักศึกษาไม่ต้องตัดต่อนะทุกคน เป็นวิดีโอที่มันเกิดขึ้นจริง เรา control ได้ไหมในช่วงเวลา 10 นาที เรา เห็นพัฒนาการของเราไปเรื่อยๆ ในสัปดาห์แรก ในสัปดาห์ถัดๆไปเป็นอย่างไร นักศึกษาไม่ต้องตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะคะ อาจารย์ไม่ได้อยากให้มันต้องไปใช้เวลา แบบนี้เยอะ เอาเป็นความ real ที่มันเกิดขึ้น นะคะ มันไม่ได้มีผลกับคะแนนมากน้อยว่ายังไง แต่ประเด็นคือมันมีพัฒนาการที่ดีขึ้นไหม ครั้งแรกๆมันยังอึกอักอักอยู่ present ไปเรื่อยๆครั้งที่2ครั้งที่3มันดีขึ้นไหม นั่นแหละคือพัฒนาการที่มันชัดยิ่งขึ้น นะคะ เพราะสถานการณ์จริงเรามา stop แล้วตัดต่อไม่ได้ เวลาที่เราไปนำเสนอต่อที่ประชุมอย่างเงี้ยนะคะ อาจารย์ก็เลยอยากมองว่าให้เสมือนกับการซ้อม นะคะ เราดูคลิปของเรา พอเราเห็นข้อบกพร่อง โอเค เรามาปรับ เวลาในคลาสมันก็จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้นนะ อันนี้เห็นไหมคะ จังหวะไหนที่คลิกบางทีเขายังจะต้องเขียนไปเลยเห็นปะคลิกนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย บางทีเขากันลืมอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เวลา present มันไม่เห็นตรงนี้หรอกนะ อันนี้คือสำหรับที่เราเห็นเอง แล้วมันก็จะเริ่ม ในเรื่องของ outline เราจะ intro ด้วยอะไร นะคะ มีประเด็นไหนบ้างในทั้งหมดตลอดระยะเวลา 10 นาทีเนี้ยเขามี intro นะ เขานำเสนอ ในส่วนของ พฤติ การศึกษาพฤติกรรมนะคะของระบบ ซึ่งตรงนี้เขาก็สกัดมาจาก paper เมื่อกี้นี้ค่ะทุกคน เพียงแต่ว่าเรา stage เนี้ยเราไม่ได้มี paper ของเราเอง เราก็สกัดมาจาก five word ที่เราได้ศึกษามาก่อนหน้านี้ โอเคไหม มี part ไหนบ้าง เราอาจจะไม่ต้อง part ตามนี้ก็ได้ค่ะ part ตามที่เราศึกษามา แต่ถ้าเรามองว่าใน paper ของเราเนี่ย เราอยากจะนำเสนอในส่วนวิธีการ เราอยากจะนำเสนอ simulation result เราจะล้อเลียนจาก paper เลยก็ได้ ถ้าเรามองว่านั่นคือประโยชน์ที่มันก็เป็นประโยชน์ กับเรา เมื่อเราเสียเวลาทำไปแล้ว ประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นลำดับแรก มันต้องเกิดขึ้นกับเราค่ะทุกคน กับตัวนักศึกษาเองอะ ประโยชน์ต่อมาคือให้เพื่อนได้รับรู้ด้วยว่าในโลกนี้มันมีเรื่องอื่นด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องที่เขาสนใจเท่านั้น โอเคไหมอ่ะเป็นแบบนี้ ประโยชน์ต่อมามีการถามตอบกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็น จะถูกไม่ถูกก็ไม่รู้แหละ แต่มันมีประเด็นให้เราได้ขบคิดนะคะ แล้วจากนั้นเขาก็ลง detail เห็นไหมคะ สังเกตว่าใน paper เนี่ย ตัวหนังสือยุบยับเลย แต่เวลาที่เขานำเสนอ เขาไม่ได้เอามาทั้งหมด เขาไม่ได้ copy แล้วว่า เขาตีความให้เห็นชัดว่า อ๋อ ประเด็นของเขาคือเขากำลังสนใจ Electric Railway นะ ส่วนใหญ่มันอยู่ใน area ไหน เขาก็พยายามสื่อนะคะ มันต้องสะดวกสบายนะ มันต้องรวดเร็วนะ ประโยชน์คืออะไร ช่วยลดคาร์บอนได้นะ นะคะ ช่วยลดการรถติดอะไรอย่างเงี้ย แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นสำหรับในส่วนของรถไฟฟ้านะคะ มันต้องเกิดความปลอดภัยกับผู้โดยสาร มันต้องมีความน่าเชื่อถือ ความน่าเชื่อถือในนี้คือ มันควรที่จะต้องทำงานได้ตามฟังก์ชันของมัน ถูกไหมคะ ไม่ใช่อ่ะ วิ่งวิ่งไปหยุดเฉยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ ถูกไหมคะอาจารย์ปิดตรงนี้ก่อน เนี่ย อย่างเงี้ยเขาก็นำเสนอ เขาก็intro มาว่า อ๋อ ใน part ที่มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ safety ในเรื่องของ reliability เขามุ่งมาที่ในส่วนของวงจร ที่มันอยู่ในรถไฟฟ้า แล้วไฟ AC มาใช่ไหม ผ่านวงจรไฟฟ้า ซึ่งในที่นี้เป็น three phase rectifier ในส่วนที่เขาสนใจ นักศึกษาท่านอื่นที่อาจจะไม่ได้อยู่ใน field ของทาง power converter ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ อาจารย์อธิบายให้เห็นในภาพรวมเฉยๆ ว่าประเด็นที่เรากำลังทำกัน จนกระทั่งนำไปสู่ขั้นตอนของการนำเสนอ มันควรที่จะอยู่ในรูปแบบไหนนะคะ เขาก็พูดถึงว่า อ๋อ ในเนี้ยมันมีสวิตช์6ตัวนะ ถ้าสมมติมันมี fault เกิดขึ้น มันก็แยกได้เป็น 2 แบบ เป็น short circuit fault เป็น open circuit fault ถามว่าข้อมูลเหล่านี้มาจากไหน ในการที่เขานำมาตีความเป็นรูปแบบนี้ รูปนี้มันอาจจะไม่ได้อยู่ในบทความใดบทความหนึ่งค่ะทุกคน ถ้ามันอยู่จะต้องใส่ reference ไว้ด้วย เป็นในแง่ของจรรยาบรรณของการทำ วิจัยนะคะ อันนี้เขาไม่ได้เอามาจากบทความไหน แต่เขาสกัดจากการที่เขาอ่านบทความต่างๆ เขารู้แล้วว่าในรถไฟฟ้าที่เป็นรถไฟที่เป็น DC traction เนี่ยค่ะ มันมีองค์ประกอบของ Three-phase rectifier อยู่ในนั้น ข้อมูลเหล่านี้มาจากสิ่งที่เขาอ่านนะคะ แล้ว Three-phase rectifier โอกาสในการเกิด fault มันมี 2 ประเภท เป็น short circuit fault เป็น open circuit fault เนี่ยมาจากในส่วนของ paper ในอดีตนึกออกมานะคะ แล้วเขาก็รู้ว่า อ๋อ short circuit fault เนี่ยมันรุนแรงก็จริง มันเกิดผลกระทบที่มันหนักหนาสาหัสก็จริง แต่มันมีการ protection อย่างรวดเร็วด้วยอุปกรณ์ เช่นใช้ฟิวส์ใช้ circuit breaker เราก็จะรู้ได้ว่ามัน short circuit มันก็จะไปแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีไม่เกิดผลกระทบที่มันเสียหาย แต่ในขณะที่ถ้าสวิตช์มัน open มันไม่ตายในทันทีอ่ะนักศึกษาออกไหมมันไม่ได้เห็นผลเด็ดชัดกระแสมันไม่ได้ขึ้นสูงมา จนกระทั่งทำให้ฟิวส์ทำให้ circuit breaker มันทริปมันขาดไม่ใช่ Open Circuit มันเหมือนอาการของคนป่วยที่มันป่วยไปเรื่อยๆ แต่มันยังไม่ได้ถึงขั้นสาหัส แต่ถ้ามันไม่ได้รักษาจากการป่วยเล็กน้อย มันจะกลายเป็นป่วยที่โคม่า เพราะฉะนั้นทำยังไงต้อง detect ให้ได้ ว่ามี fault เกิดขึ้นนะสวิตช์6ตัวใน rectifier รู้ได้ยังไงว่ามันตรงไหนที่มันพังมันเสียหาย ก็ต้องมีเหมือนหมอต้องไปวินิจฉัยค่ะ ว่าตัวไหนที่มันผิดปกติจะได้รักษาได้ถูก การรักษาก็คือกระบวนการที่ทำให้มันดำเนินการต่อไปได้ แป๊บนึงนะคะ เหมือนเสียงอาจารย์จะหายนิดนึงอาจารย์ขอจิบน้ำแป๊บนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องยาวไป เดี๋ยวมีพักเบรกให้ด้วย แต่อาจารย์ขอเบรกชั่วเวลาแป๊บหนึ่งเสียงอาจารย์ไปแล้วแป๊บนึง